สวัสดีครับ ช่วงข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 9:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกในงานรำลึกวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนนายร้อยชั้นมัธยมครบ 116 ปี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2452 ต่อมาเมื่อปี 2491 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานชื่อใหม่ว่าโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าไปตั้งบริเวณเขาชะโงกอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกเพื่อผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้กับกองทัพบกรับใช้ประเทศชาติทางด้านการพัฒนาประเทศและปกป้องอธิปไตยของชาติถือเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารระดับอุดมศึกษาที่ทันสมัยแห่งหนึ่งของไทยโดยจัดการศึกษาพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับยุคสมัยในแต่ละภาคการศึกษาใช้เวลาศึกษา 5 ปีประกอบด้วยวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต 5 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิต 3 สาขาวิชาและศิลปศาสตร์บัณฑิต 2 สาขาวิชารวม 10 สาขาวิชา นอกจากหลักสูตรการศึกษาวิชาพื้นฐานแล้วนักเรียนนายร้อยจะต้องเข้ารับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหารและศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆเช่นหลักสูตรส่งทางอากาศและหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรวมถึงการศึกษาดูงานนอกสถานที่เพื่อให้เป็นผู้รอบรู้มีประสบการณ์ทันโลกเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้รับพระราชทานยศเป็นว่าที่ร้อยตรีบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยต่างๆปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงสอนนักเรียนในร้อยในปีการศึกษา 2568 ทรงสอน 4 วิชาคือวิชาไทยศึกษาชั้นปีที่ 2 วิชาประวัติศาสตร์จีนวิชาเลือกเสรีชั้นปีที่ 4 และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยชั้นปีที่ 5เวลา 12:58 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนซึ่งตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปี 2532 เพื่อให้ลูกหลานข้าราชการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกหลานประชาชนในพื้นที่ได้มีสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวน 551 คนในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่สำเร็จการศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสสำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุด โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนทั้งเรื่องการศึกษาและการดำเนินชีวิต
ความรู้ที่ได้เรียนมานั้นก็แค่นั้นที่จริงก็ไม่พอก็ต้องไป ดูสิ่งที่ยัง มีข้อสงสัยแล้วศึกษาต่อหรือคิดต่ออย่างนี้ถึงจะดีแล้วฝึกหัดก็ไม่ใช่เฉพาะแต่ในด้าน หนังสือเท่านั้นแต่ เดี๋ยวนี้ ถ้ามีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องอื่นจะเป็นเรื่อง งานฝีมืองานกำกับข้าวหรืองาน ต่างๆที่เราจะมีโอกาสพบก็จะของพวกนี้ก็จะมี ประโยชน์ แก่เราต่อไปเรื่องที่สำคัญคือ เราก็ อยู่ที่นี่ก็มีเพื่อนฝูงมากมายแล้วก็ ถ้า เพื่อน เก่าๆยังรวมตัวกันแล้วก็เป็นหา ได้หารือหรือแนะนำกันอยู่ต่อก็จะดีแล้วก็ต้อง เจอคนอื่นผู้อื่นที่ มีปัญหาประสบความ ตกทุกข์ได้ยากถ้าเรา ช่วยได้เราก็ ต้อง มีความ เมตตากรุณานึกถึงคนอื่นและ ช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจ ที่ดีอย่างนี้เราก็จะอยู่ได้ อย่างดี
ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรถวายพระพรในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 และกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าด้านต่างๆของโรงเรียนที่ดำเนินการตามแนวพระราชดำริอาทิการจัดทำรัดเกล้าจากกระดาษของวิชานาฏศิลป์ซึ่งนักเรียนและครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และศิลปะร่วมกันคิดต่อยอดโดยนำ 3D Printer มาประยุกต์ใช้ทำรัดเกล้าทำให้ชิ้นงานที่ได้สวยงามประณีตทนและเสร็จเร็วขึ้นในอนาคตจะมีการจำหน่าย โรงเรียนได้รับพระราชทาน Kit Bright Micro AI เพื่อช่วยพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมคำสั่งคอมพิวเตอร์แก่นักเรียนซึ่งนักเรียนนำมาใช้ในการทำโครงงานถังขยะยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อแยกขยะในโรงเรียนให้ถูกประเภททั้งช่วยประหยัดเวลาในการคัดแยกขยะ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจัดการเรียนรู้บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับนักเรียนทุกคนโดยในปี 2568 สำรวจและศึกษาพันไม้เดิมในพื้นที่และนำพันไม้ที่สนใจเข้าปลูกเพิ่มเติมเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้พันไม้ต่อไป และโครงการข้าวพระราชทานหุงข้าวเพื่อน้องอิ่มท้องเรียนดีเป็นข้าวพระราชทานที่โรงเรียนนำมาหุงสำหรับนักเรียนที่ครอบครัวมีความเป็นอยู่ยากลำบากนอกจากนี้ได้จัดสรรข้าวสารพระราชทานแก่นักเรียนให้นำกลับไปหุงที่บ้าน จากแนวพระราชดำริในการพัฒนาโรงเรียนทั้งด้านความพร้อมในสถานที่เทคโนโลยีที่ช่วยส่งเสริมการศึกษาเพื่อคุณภาพผู้เรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมสามารถนำความรู้ไปพัฒนาตนเองครอบครัวและชุมชนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบาทพระสงฆ์เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ 71 ปี วันนี้เวลา 7:20 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.จักรพิชัยรณรงค์สงครามอดีตคณบดีและอดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์ผู้บุกเบิกการดำเนินงานของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นทรงบาทพระสงฆ์จำนวน10 รูปร่วมกับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ 71 ปี คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2497 จากการโอนย้ายการจัดการเรียนการสอนด้านสัตวแพทยศาสตร์มาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์มาสังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งได้พัฒนาและยกระดับการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมี 10 ภาควิชาเปิดสอนรวม 10 หลักสูตรครอบคลุมระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีมีนิสิตรวม 993 คนและบุคลากรกว่า 1,100 คน นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลสัตว์เพื่อการเรียนการสอนและรักษาสัตว์เลี้ยงของประชาชนจำนวน 5 แห่งศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์ 2 ศูนย์และศูนย์วิจัยและนวัตกรรมทางสัตวแพทย์ทำหน้าที่สนับสนุนการควบคุมโรคสัตว์การรักษาและการพัฒนาความรู้ด้านสัตวแพทยศาสตร์ของประเทศจนได้รับการยกย่องและขนานนามว่าสัตวแพทย์เกษตรสัตวแพทย์ของประชาชน โดยในปีคริสตศักราช 2025 นี้ได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกหรือ QS World University Ranking by Subject สาขาสัตวแพทยศาสตร์ให้อยู่อันดับที่ 75 ของโลกนับเป็นความสำเร็จที่สะท้อนศักยภาพและมาตรฐานในระดับสากล ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสำเร็จการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้เสด็จไปทรงงานด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งทรงนำทีมคณาจารย์สัตวแพทย์และนิสิตของคณะออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อขับเคลื่อนภารกิจในการดูแลสุขภาพสัตว์และป้องกันยับยั้งโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลแก่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรส วันนี้เวลา 10:45 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครโดยมีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นร่วมในพิธีด้วยในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงบำเพ็ญพระกุศลแก่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ในเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา หลังจากจบเกรด 10 Special Class ที่ Torrey Pines High School แคลิฟอร์เนีย ได้ตามเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีกลับมาอยู่ประเทศไทย เข้าศึกษาในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์เอกพละศึกษา ความสามารถด้านการกีฬาของคุณพุ่มปรากฏตั้งแต่วัยเยาว์ เช่นว่ายน้ำ เจ็ตสกี ฟุตบอล ยิงปืน เทควันโด แบดมินตัน ขี่ม้า ทั้งยังทำนายปฏิทิน100 ปีได้แม่นยำ นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีกองอาสารักษาดินแดน เป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ คุณพุ่มถึงแก่อนิจกรรมในเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ณ บริเวณเขาหลักจังหวัดพังงา หลังจากคุณพุ่มถึงแก่อนิจกรรม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสาธารณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศและทรงบำเพ็ญพระกุศลแก่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวาระสำคัญอยู่เสมอ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามซึ่งเป็นสถานที่บรรจุพระสรีรังคารและสรีรังคารของราชสกุลกิติยากรและสมาชิกรวมทั้งอัฐิของคุณพุ่มเจนเซ่น พระอนุวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา 6:48 น.หม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธาราม4รูปและวัดบวรนิเวศวิหาร4รูป เวลา 18:53 น.พลตรีหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสและวัดประยุรวงศาวาสโอกาสนี้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ผู้แทนราชสกุลมหาสาขาต่างๆและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐร่วมในพิธีด้วย อันหนึ่งในเวลา 10:51 น.พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเพลซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์4รูปและวัดระฆังโฆสิตาราม4รูป และเวลา 16:55 น.พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดระฆังโฆสิตาราม องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะเข้ารับไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 40 วันนี้เวลา 9:45 น.ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะเข้ารับไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 40 ประจำปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-29 มกราคม 2569 ณ สนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นมิ่งขวัญและเป็นสิริมงคลแก่ผู้จัดการแข่งขันนักกีฬาประชาชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 40 จังหวัดศรีสะเกษได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันภายใต้ชื่อว่าศรีเกษเกมมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 16 ชนิดกีฬาประกอบด้วยกรีฑาเทเบิลเทนนิสวอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดฟุตบอลเซปักตะกร้อฟุตซอลเปตองแบดมินตันหมากรุกไทยหมากฮอสไทยจักรยานขาไถอีสปอร์ตเทคบอลว่ายน้ำและหมากล้อม องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเดินทางไปยังโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลโดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับ โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของโรงพยาบาลกิจกรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านด้านสุขภาพโดยแพทย์เคลื่อนที่ของมูลนิธิและมอบกระเช้าสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่ผู้ป่วยใน โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนกว่า 13,000 คนดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติภายใต้แนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอาทิด้านการเป็นโรงพยาบาลเศรษฐกิจพอเพียงได้มอบมุ้งปลอดฝุ่นและเครื่องฟอกอากาศให้แก่ผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังในชุมชนช่วยลดอาการกำเริบของโรคส่งผลให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลดค่าใช้จ่ายในการรักษา ด้านการยกระดับบริการสุขภาพด้วยดิจิทัลมีการพัฒนาระบบการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศเพื่อให้บริการทางการแพทย์ทางไกลจัดส่งยาถึงบ้านด้วย Health Rider และในด้านโรงพยาบาลรมณียสถานได้ดำเนินการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการจัดการปัญหาขยะในพื้นที่จนได้รับรางวัลชนะเลิศโรงพยาบาลชุมชน Zero Waste Hospital โรงพยาบาลลดขยะเป็นศูนย์มีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ช่วยลดค่าไฟฟ้าของโรงพยาบาลได้ถึง 25,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือน สำหรับแผนการพัฒนาโรงพยาบาลในระยะต่อไปจะมีการค้นหาและออกแบบรับรองผู้พิการให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่พร้อมทั้งพัฒนาบริการ home ward ในผู้ป่วยยาเสพติดและผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังยกระดับการผ่าตัดผู้ป่วยแบบวันเดียวกลับพัฒนาโรงพยาบาลอัจฉริยะ Smart Hospital ให้ผ่านเกณฑ์ประเมินระดับเพชรนำระบบ AI มาช่วยในการทำงานและพัฒนามาตรฐาน Green and Clean Hospital ให้อยู่ในระดับดีมาก plus องคมนตรีเป็นประธานการประชุมประธานอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 วันนี้ที่อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงตามพระราชดำริอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งคณะอนุกรรมการชุดนี้มีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานอนุกรรมการเพื่อติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินโครงการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้เป็นต้นแบบอย่างยั่งยืน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดและได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินการพัฒนาตามแผนแม่บทภายใต้แนวคิด Uniqueness ที่มุ่งเน้นในการสร้างภาพจำการปรับปรุงและออกแบบเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์ธรรมชาติในพื้นที่อย่างสมดุลพร้อมทั้งดึงเอกลักษณ์และทรัพยากรในพื้นที่มาใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยมีวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิการปรับปรุงบัญชีของกองทุนสงเคราะห์พนักงานและพิจารณาแผนปฏิบัติการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพเพื่อจัดเก็บรายได้มาบริหารโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงต่อไป สำหรับกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นกิจการชุมชนในโครงการตามพระราชดำริที่มุ่งเน้นพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำพุร้อนและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อสร้างประโยชน์สร้างสุขและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นโดยได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนมีการดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกการพัฒนาอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบส่งเสริมพัฒนาระบบสาธารณูปโภคให้ชุมชนบริหารจัดการและช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันอาจจะนำไปสู่ความรักความสามัคคีเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมและดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ วันนี้ที่โรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประกอบด้วย10ตำรวจเอกรัฐศักดิ์แสงจันดา10เอกอิทธิพลกุลบุตรอาสาสมัครทหารพรานลำชัยแปะเขียวและ10เอกสุขเกษมพันนาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประกอบด้วยดาบตำรวจจิรายุทธกับบุญสิบโทสุวรรณเป็นเชยพลทหารเอกสิทธิ์อยู่เจริญและพลทหารรัชชานนท์ประทุมขันธ์เพื่อบำรุงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นาย ไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันชาติกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดน นครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาพระบาทสมเด็จพระ นิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กำลังพลที่รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจาก พระบรมราชานุเคราะห์ยัง สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่ง ในพื้นที่จังหวัดสงขลา หอยโข่งจังหวัดสงขลาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรี สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,000 ชุดไปมอบให้แก่ผู้ประสบ ใจโดยมีนาย ชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นผู้แทนรับมอบและกล่าว ทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนาง หลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ปราสาทในพระบรม จังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนาง อย่างต่อเนื่องอาทิสำนักงานพระคลังข้างที่และ สุทธารามกรุงเทพมหานครโรงเรียนไทยรัฐวิทยา7ตาลทรายคณะผู้บริหารหลักสูตรการบริหารความ สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะประชาชนจากจังหวัดขอนแก่นจันทบุรี ราชวังแจ้งว่าในวันที่ 1 มกราคม 2569 ปิดการให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช เตรียมปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2569 พระราชทานเพื่อมอบให้แก่ประสบกนิกรที่ไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ ปีใหม่พุทธศักราช 2569 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทินหลวงพุทธศักราช 2569 แก่ประสบกนิกรที่ไปลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทางสำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับให้ประสบกนิกรได้ลงนามถวายพระพรไว้ดัง ข้ามศาลาสหไทยสมาคมกรุงเทพมหานคร พระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระตำหนักภู ราชนิเวศจังหวัดสกลนครและพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาส จบข่าวในพระราชสำนักในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ผมวีระศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ